ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน แล้วก็สวัสดีไซล่า คู่ทุกคนนะครับ วันนี้ทิวไทโซกะสิพามาเฮ็ด หัวเชื้อครับ ผสมหัวเชื้อดักหนู เอาไว้ฉีดกับขี้ไต้ ข้าวโพด หรือว่ามันครับ นี่สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเบิ้งครับว่ามันนี่ สิเฮ็ดหัวเชื้อผสมเบิ้ง วัตถุดิบของเฮากะนี่ครับหลักๆก็มีดาวนี่สีแดง2ซอง นมแมวครับเอ้ย อันนี้กินมะลิ กินมะลิแล้วก็อันนี้ กินวานิลาครีม อันนี้กินมะขวิดครับ น้ำที่จริงมันต้องเป็นน้ำอ้อยครับ แต่บ่มีก็เอานี่แทนได้ครับมันจะมีความหอมของข้าว คือกันครับผมเคยเฮ็ดแล้วตะกี้เคยผสมแล้วเอาไปฉีด ดัก เข้าคือกันเอาตัวนี้แทนครับบ่มีน้ำอ้อย อ่ะ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้ครับวัตถุดิบ เดี๋ยวพาพี่พาน้องผสมเลย ติดตามบ้างครับ ขั้นตอนแรกก็อันนี้ครับ ใส่ อันนี้ขวดนี้ครับเตรียมไว้เอาไว้จะผสม ใส่หมดเลยครับ ไม่ต้องเสียดาย หอม อันนี้กินวานิลาครับ ใส่หมดเลย อันนี้กินมะขวิด กินมะขวิดก็หอมเหมือนกันครับ อันนี้ใส่เครื่องเดียวก็ครับ อันนี้กินมะลิ หอม ใส่ครึ่งเดียวครับมะลิ ดาวนี่ครับสองซอง ใส่หมดเลย ดาวนี่ต้องเป็นดาวนี่สีแดงนะครับ ถ้าหาสีแดงบ่ได้ก็เอาสีดำได้อยู่ครับ สีดำก็เข้า ยาว โอ้หอม รับรองครับ เข้าแน่นอนสูตรนี้ ผสมเสร็จถ้าผู้ใดรีบก็เอาไปดักได้เลยครับ สูตรนี้เข้าคือกันบ่จำเป็นต้องไปหมักไว้ 2-3 มื้อนะครับ ผสมเสร็จหมักเสร็จก็ไปดักได้เลยครับ เข้าคือกัน อย่าลืมครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทิวไทโซให้นำเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอานี่ไปเทสให้เบิ่งว่าหนูเข้าบ่เข้า โอเคครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ